หากคุณกำลังมองหาตัวแทนขายที่ดีที่สุดสำหรับชาวยุโรป คุณมาถูกที่แล้ว ในวิดีโอนี้ ฉันจะแนะนำแพลตฟอร์มที่ได้รับการควบคุมบางส่วนที่เป็นที่นิยมเป็นพิเศษในยุโรป และอธิบายว่าทำไมพวกเขาถึงเหมาะสมสำหรับผู้เริ่มต้น หากคุณต้องการลองเทรดด้วยบัญชีทดลองฟรี คุณจะพบลิงก์ทั้งหมดวางไว้ในคำอธิบาย มาเริ่มกันเลย XTB เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ที่ก่อตั้งมานานที่สุดยุโรป ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสอง และจดทะเบียนไปสามการตลาดหลักทรัพย์วอร์ซอ ถูกควบคุมโดยหน่วยงานชั้นนำเช่น เอฟ ซี เอ และ ไซเซก ซึ่งรับประกันการคุ้มครองนักลงทุนอย่างเข้มงวดและความโปร่งใสเต็มรูปแบบ ลูกค้าในยุโรปให้ความสำคัญกับแพลตฟอร์ม Xstation ที่ทรงพลังแต่ใช้งานง่าย ซึ่งสามารถใช้งานบนเดสก์ท็อป เว็บและมือถือให้บริการกราฟขั้นสูง เครื่องมือทางเทคนิค และการเข้าถึงตลาดนับพัน รวมถึง Forex ดัชนี หุ้น อี ที เอฟ และสินค้าโภคภัณฑ์ สิ่งที่ทำให้ XTB โดดเด่นสำหรับเทรดเดอร์มือใหม่ ไม่ใช่เพียงโครงสร้างต้นทุนต่ำและเดโมฟรีเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสนับสนุนด้านการศึกษาอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่คอร์สเรียนการเทรด และเว็บบินาร์สด ไปจนถึงคำวิจารณ์ตลาดรายวัน การฝากและถอนเงินเป็นไปอย่างราบรื่น ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝง และในหลายประเทศในสหภาพยุโรป ไม่มีการกำหนดเงินฝากขั้นต่ำ สมัครผ่านลิงก์ในคำอธิบาย เพื่อปลดล็อกแพ็กเกจการศึกษาเต็มรูปแบบของ XTB ที่ออกแบบสำหรับผู้เริ่มต้นในยุโรป eToro เป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับความนิยมอีกแห่งในยุโรป ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในด้านคุณสมบัติการเทรดแบบสังคม ดำเนินธุรกิจตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ช่วยให้ลูกค้าสามารถลงทุนในสินทรัพย์หลากหลาย ตั้งแต่หุ้นและ อี ที เอฟ ทั่วโลก ไปจนถึง Forex สินค้าโภคภัณฑ์ และสกุลเงินดิจิทัล สิ่งที่ทำให้ eToro แตกต่างคือความสามารถในการคัดลอกกลยุทธ์ของนักลงทุนชั้นนำ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่ต้องการเรียนรู้ในขณะเทรด แพลตฟอร์มใช้งานง่ายและทำงานได้อย่างราบรื่น ทั้งบนเว็บและมือถือ การฝากขั้นต่ำเริ่มต้นที่ ห้าสิบ ยูโร ในหลายประเทศในยุโรป ในขณะที่การคัดลอกการเทรดต้องการเงินขั้นต่ำอย่างน้อย สองร้อย ยูโร บัญชีทดลองฟรีก็มีให้ เพื่อให้คุณสามารถทดสอบกลยุทธ์โดยไม่เสี่ยง อันหนึ่ง นอกจากการเทรดแล้ว ผู้ใช้ทุกคนยังสามารถเข้าถึงเนื้อหาการเรียนรู้ คำแนะนำ และอัปเดตตลาดเป็นประจำ ที่ออกแบบมาสำหรับตลาดยุโรป สร้างบัญชีของคุณผ่านลิงก์ในคำอธิบาย และเริ่มใช้แหล่งบ้านการศึกษาที่ครบถ้วนของ eToro XM เป็นโบรกเกอร์ที่รู้จักกันดีอีกแห่งในหมู่นักเทรดยุโรป โดยมีสถานะในกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ประเทศตั้งแต่ปี สองพันเก้า รองรับทั้ง เอ็ม ที โฟร์ และ เอ็ม ที ห้า ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการเทรดยอดนิยมที่สุดในโลก ด้วยเครื่องมือมากกว่า หนึ่งพัน รายการในตลาด Forex หุ้น ดัชนี และสินค้าโภคภัณฑ์ XM จึงมีโอกาสมากมายในการกระจายความเสี่ยง มือใหม่ในยุโรปมักเลือก XM เนื่องจากจุดเริ่มต้นที่ต่ำมากสามารถเปิดบัญชีได้เพียง ห้า ยูโร และตัวเลือกบัญชีไมโคร ซึ่งเหมาะสำหรับการเรียนรู้การบริหารความเสี่ยง นอกจากนี้ XM ยังให้ความสำคัญกับการศึกษา โดยมีการวิเคราะห์รายวัน สัมมนาออนไลน์ และวิดีโอสอนเพื่อสนับสนุนเทรดเดอร์ใหม่ ตัวเลือกการฝากเงินมีความหลากหลาย รวมถึงบัตร โอนเงินผ่านธนาคาร และกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ พร้อมเวลาประมวลผลที่รวดเร็วในกลุ่มสหภาพยุโรป ลงทะเบียนโดยใช้ลิงก์ในคำอธิบาย และใช้ประโยชน์จากแพ็กเกจการศึกษาเต็มรูปแบบของ XM สำหรับเทรดเดอร์ใหม่ ลงทะเบียนผ่านลิงก์ในคำอธิบาย และใช้ประโยชน์จากแพ็กเกจการศึกษาครบวงจรของ XM สำหรับผู้เริ่มต้น ถ้าเป็นเช่นนั้น อย่าลืมกดไลค์วิดีโอและสมัครสมาชิกช่อง เพื่อรับเนื้อหาแบบนี้เพิ่มเติม ขอบคุณที่รับชม